พี่น้อง สิพาไปยกสะดุ้งแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ เจ้เปิ้ลสายห้าสิพาไปเบิ่งสะดุ้งแล้วค่ะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ได้ยินข่าวว่าปลาขึ้นค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องนี่ ก็มาน้ำข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้นได้ข้าวปุ้นอยู่ไส เฮ้ยข้าวปุ้นแม่ก็เป็นตะลิตนแต่ว่าฮะยี่ล่ะ ฮะ ไปย่างให้ดู ไปมามามา มาเลยค่ะพี่น้องมาเด้อสิพาไปเบิ่งยกสะดุ้งเด้อค่ะพี่น้องเนาะ มาจากบ้านลุงพลป้าแตนมาหอดบ้านนะคะเนาะสิมาลอยกระทง กะพอดีเพิ่นว่าปลาขึ้นเฮาก็มาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ ไป ลุยลุยลุยพี่น้อง ลุยลุยลุย พี่น้องค่ะ ก็มาหอดมองยกสะดุ้งมาเด้อค่ะเด้อขับป้น ขับป้น ป้นป้นป้นมา มาเร็ว มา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  ไปไปไปยาง พี่น้อง นี่ก็เป็นทางยางค่ะมายกสะดุ้งแล้วค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดน้อนี่ อ้าว ได้ปลาอยู่บ่เอาปาน ฮะ อีปุยเอาเมื่อมายานนี่ บัดนี้ยกได้บ่บัดนี้ เออไปไปยกไป พี่น้องเอามาเบิ่งปลาเขาว่าปลาขึ้น นี่ก็เป็นสะดุ้งหนูแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเถียงหน้านะคะเนาะ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยบรรยากาศก็ดีแล้วค่ะบ้านทั้งบ้านหนูก็ได้เนาะมองยกสะดุ้งนี่เพิ่นก็พากันยกกันพี่น้องเขาไปเบิ่งมามามา มองผู้ใดอยากมาก็มาได้อพี่น้องเด้อมาหาเจ้เปิ้ลสายห้านี่ก็มี มองพักมองเศร้าเด้อค่ะพี่น้อง เอาเสบียงไว้ก่อน ค่ะ อ่าบัดทีนี้ อ้าวยกแล้วพี่น้อง ค่ะ นี่เป็นสะดุ้งเงินของเจเปิ้ลสายห้าเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าได้บ่ ค่ะนี่ก็เป็นอ่าวเด้อค่ะเด้อ อ่าว ไปถือยี่บ่ ยกโดนไปนี่ ไปเบิ่งสะดุ้งจักเทียยี่บ่มันขาดบ่ โอ้สะดุ้งบ่ได้ขาดแมันบ่
เมื่อแล้ว
โอ้ได้หลายยี่บ่อีพ่อได้ยี่บ่ปลาน่ะน่ะ บ่ โอ้เห็นอันเห็นอันอันพ่อใหญ่กีดเพิ่นเอาไปหวะเด่นสี่ห้าโลอยู่เด้ จ้า ก็เลยอันมาเบิง นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศในการยกสะดุ้งนะคะพี่น้อง ค่ะ เอายกสะดุ้งเขาก็ต้องใส่เวลานะคะพี่น้องเนาะเวลาน้ำมันมาเด้อค่ะพี่น้องมันก็จะเต็มขอนเด้อค่ะพี่น้องนี่ ถั่วมะหอดพี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิเลิกเด้อค่ะพี่น้องเนาะน้ำ น้ำรับบรรสาทนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นสะดุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเจ้านี้เพิ่นก็สิยก <coughs> ตอนนี้เพิ่นเอาสะดุ้งลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็มาเบิ่งกันลุ้นกันนะพี่น้องเนาะว่าสิได้ปลาบ่ อืม โอ้ยอีกระปุ่นเมื่อย มึงเนี่ย โอ้กระปุ่นพุ่นน่ะ เถียงหน้านะคะพี่น้องมายกสะดุ้งกับเศร้าห่มนะคะพี่น้อง สำบายค่ะพี่น้องเนาะ พอดีปลาขึ้นเอา เอาเพิ่นก็มายกสะดุ้งนะคะพี่น้องเพราะว่าหนูก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ จ้ามาจอเบิ่งพี่น้อง อืม บรรยากาศได้พี่น้องสะดุ้งนี่ก็เป็นตั้งแต่สมัย อันรุ่นแม่วันนี้แม่เราเฮ็ดไว้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ ก็มายกต่อกันนะคะพี่น้อง นี่เป็นทางยางก็มานั่งอยู่นี่พี่น้อง จอบเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็ยก ขี้ตมหลายเนาะฝนตก เออ ปลาปลาบ่อนพี่น้องปวบปวบปวบลงยานนี่ งามบ่ค่ะพี่น้อง หนูคันได้ยกแล้วค่ะยกสะดุ้งนี่ก็ยกเมิดมือเมิดขึ้นค่ะพี่น้องบ่ได้รับบ่ได้นอน <laughs> เป็นบายยกสะดุ้งอยู่ผู้ มันม่วนเด้อค่ะพี่น้องคันได้ยกถือปลาแห้งมันค่ะพี่น้องนี่เขาห้องลำพันศาสตร์เด้อค่ะพี่น้องนี่ระวัง ติดเขตชายแดนของเอ่อจังหวัดไอ้กาฬสินธุ์กับอุดรธานีเด้อของหนูอยู่ระวัง อันสิ้นสุดเขตชายแดนจังหวัดอุดรธานีนะคะมันเข้าเขตเนี่ย เบิ่งไปทางต้นยูคาลิปตัสนี่ก็สิเป็นอันเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง เป็นน้องอันนี้ก็เป็นลำพันศาสตร์นะคะฟังมะขามทางนี้ ก็สิเป็นในเขตอุดรนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเถียงหน้าค่ะพี่น้องเถียงหน้า แต่พอแต่แม่บันเฮ็ดไว้เนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดหมองเฮ็ดยกสะดุ้งไว้ ก็มายกสะดุ้งน้ำเพิ่นหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ค่ะเพิ่นบ่ยั่งแล้วเฮาก็มายกเนาะค่ะเนาะยกต่อเพิ่นนี่ก็เป็นสะดุ้ง สิบหกศอกเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สิมีหลายอย่างอยู่สะดุ้งก็มีสิบสี่ศอกสิบสองศอกแล้วแต่ผู้มักนะคะพี่น้องเนาะ เป็นไดค่ะบรรยากาศ งามนะคะพี่น้องเนาะบางทีก็มานั่งยกนะคะเนาะ ชมนกชมไม้ไปเงียบๆไปเด้อค่ะพี่น้อง คล้องก็จะขึ้นไปหอดเด้อพุ่นนะพี่น้องยาวพุ่นละค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆค่ะ ก็หอกอันพุ่นละไปหาพุ่นละพี่น้องเขื่อนลำปาวเด้อค่ะพี่น้อง เอายกไปอีพ่อ <laughs> รอรุ่นป่าได้อค่ะพี่น้อง บ่ อืม อ้าดีกระปุ่นไหม มาหลับเสียบแท้เรียนมานำ บ่บ่บ่ได้อันบ่ได้ไปลงตลาดช่วงนี้เดี๋ยวจังค่อยลง จ้า หาเงินนั่นใส่หนี้รถงวดรถเบิดก่อนจังลงพนละตลาดก็ได้เนาะ บาทขายมันก็เป็นเงียบๆเนาะ แล่นหาเงินจากข้าวก่อน ฮะ ก็นี่ละเฮ็ดกัน ขายของไปขายของอยู่บ้านลุงพลป้าแตนพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง ขายของไปขายของขายปลาโสมปลาแดกแจ่วบองหมดเลยอยู่บ้านลุงพลป้าแตนกกอกคุณ เพิ่นยกแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะยกสะดุ้งแล้ว อืมถ้าจอบเอาเด้อพี่น้อง สุสิมานำกันได้เด้อค่ะพี่น้อง
ถืออยู่บ่พ่อใหญ่ ไม่บ่คือบ่เศร้า
มีขี้ตม
เศร้าแล้วบ่ เศร้าแล้วคือบ่เห็นเมียซั่น
อ๋อพี่น้องกำลังยกเด้อค่ะพี่น้องไว้ไว้ไว้ เอารถไปจอดใส่บ่นี่
ว่า
จอดป่าพี่น้องยกแล้วพี่น้องยกยกยกแล้วยกแล้วพี่น้อง นี่ทับหัวข่อยบ่ล่ะนี่ อ่าพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่เรื่อง มามาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะจะได้ปลา บ่มาลุ้นอุ้ยพี่น้องเด็ปลาโดดดองดองพี่น้อง โอ้ยนี่ได้เยอะค่ะพี่น้อง ซิดลงไป นี่เด้อค่ะพี่น้องเนาะก็สิซิดซิดปลาก็สิโดดลง ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตกปอกลงแล้วพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นสะดุ้งนะคะพี่น้องนี่ สะดุ้งก็ใหญ่เยอะค่ะพี่น้องสิบหกศอก ค่ะ มันก็บ่เมื่อยปานใดนะพี่น้องเนาะมีแต่ดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วก็แล้วเนาะ จ้า
เออขาอ่อนคงงง
บรรยากาศก็เงียบสงบหมองนี้ก็เป็นหมองหนึงที่ว่างามเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นกระต๊อบไผกระต๊อบมันเด้อค่ะนอนนะคะพี่น้องยามปลาขึ้นยามมันขึ้นก็ยกสะดุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ
น้ำขึ้นน้ำลงหมดนี่ คือสิเบิดซ้ำนี่เนาะปีเนาะ
เอา อาปุ้น
นี่ไงก็บอกลง
หน้าบูดแท้ลูก <laughs> ฮะ
ฮะ บ่
เอ้ยพี่น้องค่ะ
ฮะน้ำมาถึงดิ ปีนี้ยกเทียบ่ปีนี้ ได้บ่ ไม่ป่าเนาะ
ถ้าจอบเด้อค่ะพี่น้อง
ห่วยจักหน่อยมิแต่สิกู้สะดุ้งเมียไว้
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เป็นจังไดลูกฮะ
เบิดหัวนี่
อยู่ผู้เดียวกินข้าวก็ยัง
เบิดเบิดขึ้นนี่กู้รถนี่
ฮะ
ไม่ยิงหรอก
ยายร้อยเกียเขาอยู่บ่ลูก
นี่นี่ก็น้ำใส่ไทยจะร้อนนี่แหละบัดนี้
ฮะ หืม
แม่ว่าไงว่า
โอ้ยหลาเรียนมานำคือเก่งเถอะวะ ฮะ ป้าดเถอะ
นั่นแหละ
กินฮอดอยู่เด้อ ได้ยินบ่ ห้อยห้อยเป็นหยังเป็นหยังเนาะบาดที่นี่เนาะบัดนี้ กินฮอดอยู่เด้อเอาเอาเป็นหยังบาดที่นี่หืม กินฮอดปุ่นอยู่เด้อ คิดฮอดปุ่นอยู่เด้อคิดฮอดอยู่เด้อ
หายไปเงินพ่อบาทคือว่า
ปุ่นกินฮอดอยู่บ่ปุ่นกับปุ่นกินฮอดบ่ กินฮอดอยู่บ่ หืม ฮะกินฮอดอยู่บ่ เอาไม่ต้องเอียงให้จังซั่นบัดนี้
น้ำลงมาเขาเจ้าก็ไถกินหมดล่ะ
ฮะพี่น้องก็ตะดิโตนะพี่น้องไปหาเงินเนาะมันก็พากันอยู่กันมองมองแมงกับอัน อีพอได้อยู่เงินได้
เดี๋ยวน้ำกลางไถมาหมดราคาคงลงมา
อัน หมากับแมวค่ะพี่น้อง
บ่เหลือยังดิ
คิดฮอดปุ่นเด้อ คิดฮอดปุ่นเด้อ
ขอคอยจอดว่าอย่างเนาะ
คิดฮอด